ท่องตำนานไปกับอริชัย เสือบัว เหนียวจนต้องสวนทวาร ตาบัว เป็นชื่อของชาวบ้านเขาผาแดงเรียกกัน บ้านช่องห้องหอของแกอยู่ที่ไหน ไม่มีใครทราบแน่ชัด บางคนก็บอกว่าอยู่ห้วยบง บางคนก็บอกว่าอยู่เขาเสมา แต่ที่รู้แน่ๆแกเป็นโจรที่ค่อนข้างจะแปลกไปกว่าบรรดาโจรทั้งหลาย คือแกชอบปล้นคนเดียว ไม่เคยคบหมู่คบพวก ไม่ว่าจะทำการปล้นที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าคนจะมากจะน้อยก็ไม่เคยเกรงกลัว กลางวันกลางคืนไม่เคยหวั่น แกจะปล้นได้ตลอดเวลาไม่เลือก แกสะดวกเมื่อไหร่ก็เอาเมื่อนั้น ใครจะซุ่มยิงซุ่มแทงแกก็เฉย ไม่สนใจใครทั้งนั้น อยากได้ควายไปฆ่ากินสักตัวหนึ่ง แกก็จะเข้าไปในคอกแล้วก็จูงควายออกไปอย่างหน้าตาเฉย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้คนส่วนมากเห็นแล้วไม่มีใครกล้าต่อสู้กับแกหรอก อำนาจแกมากเหลือคณา หรือเพียงแค่เห็นรอยเท้า ผู้คนก็ขวัญหนีดีฝ่อแล้ว ถ้าได้ยินเสียงว่าเสือบัวมาแล้ว ห้ามผู้ใดเอะอะหรือว่าขัดขืน ผู้คนก็จะเงียบกริบ เหมือนกับถูกมนต์ขลัง และมันก็น่าแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ไม่ว่าแกจะปล้นจี้ลักขโมยที่ไหนก็ตาม แกไม่เคยใช้อาวุธเลย และอาวุธประจำตัวก็ไม่มี อย่างดีก็มีมีดแหลมเล่มเดียว ส่วนมากแล้วแกจะใช้อาวุธข้างๆตัวเสียส่วนมาก อย่างเช่น เอาไม้ทุบหัวบ้าง กดคอจมน้ำบ้าง เอาเชือกรัดคอบ้าง หรือไม่ก็เอาอาวุธของเจ้าของทรัพย์นั่นแหละฆ่าเจ้าของทรัพย์ซะเอง เสือบัวจะถืออยู่อย่างหนึ่งก็คือ แกจะฆ่าเฉพาะผู้ที่ขัดขืนหรือว่าต่อสู้เท่านั้น ถ้ายินยอมเสีย เสือบัวก็จะไม่ทำอะไร และแกก็ไม่จับไปเป็นตัวประกันด้วย มาลักวัวลักควายใครแล้วแกจะเอาเชือกผูกแล้วก็จูง หรือว่าขี่หลังออกไปเฉยๆมีเรื่องน่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า คอกวัวคอกควายบ้านใครที่คิดว่าทำคอกอย่างแน่นหนา เวลากลางค่ำกลางคืน อย่างตีลิ่มลงลาย ใส่กุญแจอย่างดี เพื่อป้องกันการลักขโมย พอตื่นเช้าขึ้นมาก็ปรากฏว่าประตูถูกเปิดออกเฉยซะอย่างนั้น โดยที่เจ้าของบ้านไม่รู้ตัว และไม่ได้ยินเสียงตีลิ่มหรือว่าเปิดประตูคอกเลยด้วย นั่นละคือผลงานของเสือบัวโดยไม่ต้องสงสัย ที่ทุกคนเชื่อเช่นนั้นก็เพราะว่าแกมีคาถาสะเดาะลิ่มหรือว่ากุญแจประตูนั่นเอง บางครั้งออกปล้นเงินปล้นทอง ก็จะบอกเจ้าทรัพย์ให้ไปเอาของออกมาให้ แล้วตัวแกก็จะนั่งดื่มน้ำรออย่างใจเย็น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าความกลัวในกิตติศัพท์อันร้ายกาจของเสือบัวนั่นเอง เสือบัวสั่งอะไร อยากได้อะไร เจ้าทรัพย์ก็จะเอาออกมาให้จนหมด พอได้แล้วก็จะใช้ผ้าขาวม้าห่อเอา ถ้ามีควายด้วย แกจะขี่ควายไปด้วยทุกครั้ง เสือบัวทำการปล้นอยู่อย่างนี้มาหลายปี ไม่มีใครฆ่าแกได้ และไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะเข้าถึงตัวแกได้ เพราะสมัยนั้นยังเป็นป่าเขาอยู่มาก ยากที่จะติดตามเจอ จึงไม่มีใครจับเสือบัวได้สักคน ทั้งที่แกถูกยิงถูกฟันจนไม่มีเสื้อจะใส่แล้ว เพราะว่าใส่เสื้อปล้นทีไร ถูกยิงถูกฟันจนเสื้อขาดหมดทุกที มาระยะหลังแกออกปล้น จะไม่มีเสื้อใส่เลย จะมีก็แค่ผ้าขาวม้าผืนเดียวคาดเอว ในที่สุดก็เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของเสือบัว ไม่ว่าจะปล้นที่ไหนถ้าเป็นคนที่ปล้นแล้วก็ไม่ใส่เสื้อแล้วก็ไม่มีใครหรอก นอกจากเสือบัวเท่านั้น แล้วก็ได้รับการขนานนามอีกว่า เสือบัวเทวดา เพราะว่าไม่มีใครฆ่าหรือว่าจับแกได้นั่นเอง ชาวบ้านเขตอำเภอด่านขุนทดอำเภอสีคิ้ว อำเภอชัยบาดาลอำเภอปากช่อง อำเภอมวกเหล็ก ต่างก็รู้จักชื่อแกดีทั้งนั้น โดยเฉพาะชาวบ้านแถบเขาผาแดง ปังโก บ้านฉางเขาน้อย ต่างก็รู้จักหรือว่าจำตัวแกได้เป็นอย่างดี เห็นเพียงด้านหลังก็จำหน้าได้ว่าอย่างนั้นเถอะ เสือบัวจะใช้เขาแบบนี้เป็นที่ซ่อนตัว มีบางคนบอกว่าบ้านของแกอยู่ในหุบเขาเสมา ตั้งอยู่หลังเดียวโดดๆมีลูกมีเมียด้วย ข้าพเจ้าเองก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันว่า รังนอนของเสือบัวคงจะอยู่ไม่ไกลจากบ้านของข้าพเจ้านักหรอก เพราะว่าเห็นแกบ่อยเหลือเกิน แต่เดิมทีนั้นแกเป็นคนมาจากทางสุรินทร์ หรือว่าเป็นคนเขมรนั่นเอง เสือบัวได้ทำอาชีพในการปล้นเขาเลี้ยงดูลูกเมียมาประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี แกก็ถึงคราวอวสานของชีวิต ถึงวาระที่จะต้องชดใช้กรรมที่แกก่อเอาไว้อย่างมากมาย ประพฤติชั่วเสียจนไม่รู้ว่าดีนั้นมันเป็นยังไง ทำบาปเสียจนไม่รู้ว่าบุญนั้นเป็นอย่างไร ทำนองที่ว่า กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ไม่มีใครที่จะอยู่เหนือกฎข้อนี้ไปได้ เมื่อมีคนเก่งก็ต้องมีคนมาปราบจนได้ เรียกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือสกุณาก็ยังมีนกอินทรี เสือบัวแกเข้าตำรานี้ แกจะเก่งอยู่คนเดียวไม่ได้ นี่เป็นหลักสัจธรรมที่ยืนยันได้ จึงเกิดมีอัศวินสองพี่น้องขี่ม้าขาวมาปราบแกจนได้ วันนั้นจำได้ว่ามันเป็นเดือนหก ข้างขึ้นด้วย เพราะมีพระจันทร์ขึ้นอยู่ครึ่งซีก กลางคืนก็จะมองเห็นป่าไม้ภูเขาขวางทะมึนอยู่รอบข้าง ลมที่เคยเงียบเหงาก็พัดกระหน่ำอย่างรุนแรง คล้ายกับจะมีอาเพศอะไรเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่ง ท้องฟ้าก็มืดมน เห็นหมู่เมฆลอยปกคลุมอยู่เหนือยอดเขา คล้ายกับจะมีฝนตกลงมา เพื่อชำระล้างเสนียดจัญไรอะไรสักอย่างที่รอโอกาสนี้มานานแล้ว ฉะนั้น ตอนเช้า เสือบัวก็ออกตระเวนปล้นเป็นกิจวัตรของแกเช่นเดิม ขณะที่กำลังเดินครุ่นคิดอยู่ว่า จะไปลักวัวลักควายที่ไหนดี เหมือนกรรมบันดาล เพราะว่าเสือบัว ต้องไปเจอกับอัศวินสองพี่น้อง คือทิดหนอมกับทิดเนียม ซึ่งเป็นชาวบ้านปรางหูเสือ ได้นำเอาควายออกมาเลี้ยงที่ไร่ของตนตามปกติ หลังจากเอาควายไปล่ามกินหญ้าริมคลองลำพญากลางแล้ว ทั้งสองพี่น้องก็ช่วยกันถางป่าขุดตอไม้ คุยกันไปตามภาษาพี่น้องที่รักกันในสายเลือด หาได้คิดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตนเอง ขณะคุยกันอยู่เพลินๆนั้น ก็มีอีกาตัวหนึ่งบินไปจับที่ต้นไม้ ซึ่งไม่ห่างจากที่ล่ามควาย และที่ต้นไม้นั้นก็เป็นที่ไว้ของห่อข้าวด้วย ทิดหนอมก็บอกน้องชายให้ไปดูห่อข้าวว่า เฮ้ยไอ้เนียม ลองเดินไปดูห่อข้าวที เอ็งเอาไว้ที่ไหนเดี๋ยวอีกาจะคาบไปกินซะหมดเท่านั้นแหละ ทิดเนียมก็ชี้ไปที่ต้นตะคร้อที่อีกาจับอยู่พร้อมกับพูดว่า ก็ที่ต้นตะคร้อนั่นไงล่ะ หรือว่าอีกาจะเอาไปกินแล้วกะมัง เดี๋ยวจะไปดูสักหน่อยนะ พอพูดจบก็เดินออกไปดู ก็เห็นห่อข้าวอยู่เป็นปกติดี จึงได้เดินออกไปดูควายเพื่อย้ายที่เข้าร่ม เพราะว่าจวนจะเที่ยงแล้ว แต่มันช่างบังเอิญซะเหลือเกิน พอทิดเนียมเดินออกไปหน่อยเดียวเท่านั้น ก็เห็นชายคนหนึ่งไม่ใส่เสื้อ กำลังขี่ควายของตนออกไปอย่างหน้าตาเฉย ทิดเนียมแกเห็นแวบเดียวก็จำได้อย่างแม่นยำเลยเชียวละ ผู้ชายหุ่นแบบนี้ไม่มีใครอีกแล้ว นอกจากเสือบัวเท่านั้น พอเห็นเช่นนั้นทิดเนียมแกก็วิ่งหน้าตาตื่นมาบอกพี่ชายพิทิศพิทิศพิทิศเร็วเข้าโน่นโน่นไอ้เสือบัวมันขี่ควายเราไปแล้ว พูดจบแกก็วิ่งไปเอาปืนแก๊ปอาวุธคู่มือ ส่วนพี่ชายก็คว้ามีดที่กำลังถืออยู่ ก็ชวนกันวิ่งตามออกไป พอตามไปทันสองพี่น้องก็ยังไม่จู่โจมในทันที พี่ชายก็บอกว่า ให้ตามไปเรื่อยๆก่อนใจเย็นๆว่าอย่าเพิ่งวู่วาม เพราะว่าเราต้องพึ่งตัวเองแล้วจะไปขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่ได้แล้ว ควายเราก็เหลืออยู่เพียงตัวเดียวเท่านั้น ถ้าหมดตัวนี้ไปก็หมดกันเท่านั้นแหละ ถึงอย่างไรแล้วก็ต้องพยายามเอาควายคืนมาให้ได้ เป็นไงเป็นกันละ เราจะต้องแย่งชิงเอาคืนมาให้ได้ เมื่อทั้งสองพี่น้องตามไปได้สักพักหนึ่ง ก็ไปถึงทางขึ้นเขา ซึ่งเป็นทางยุทธศาสตร์ของทหารช่างในสมัยนั้น ทางเส้นนี้ลาดชัน แล้วก็มีหินสลับซับซ้อนวกวน มีหินก้อนใหญ่ๆขวาง ทางก็คดไปคดมา กว่าจะถึงยอดเขาก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมง แต่ว่าทางเส้นนี้เกวียนพอจะขึ้นได้ เพราะว่าชาวบ้านเขาจะใช้ทางเส้นนี้เป็นทางบรรทุกเอาพวกน้ำมันยางขี้ใต้ไปขายที่ตลาดสีคิ้วอยู่เป็นประจำ พอถึงทางขึ้นเขา เสือบัวก็ลงจากหลังควาย แล้วก็เดินจูงควายไปตามทางขึ้นเขา จูงไปเรื่อยๆ ทางด้านสองพี่น้องคือทิดหนอมกับทิดเนียม ก็แอบตามไปห่างๆ เพียงรอจังหวะโอกาสเหมาะๆแล้วก็ตามไปจนถึงยอดเขา ซึ่งตรงนั้นเป็นลานหินบริเวณกว้าง แล้วก็มีหญ้าขึ้นเป็นหย่อมๆ อีกด้านหนึ่งก็เป็นหน้าผาเหวลึกยาวตลอดแนวเขา เสือบัวแกก็หยุดเอาควายผูกกินหญ้า แล้วตัวแกก็นั่งพักใต้ร่มไม้ พอดีสองพี่น้องตามมาทัน เห็นแล้วไม่ฟังเสียง ด้วยความโมโหจึงส่องปืนแก๊ปที่ติดตัวมายิงใส่ทันที ควายตื่นเชือกขาดวิ่งลงเขาไป แต่เสือบัวไม่เป็นอะไร แต่เสือบัวไม่เป็นไร กระโดดเข้าใส่สองพี่น้องทันที สองพี่น้องมีปืนแล้วก็มีด เสือบัวมีแต่ไม้ แต่ว่าทั้งยิงทั้งแทงก็หาได้ระคายผิวเสือบัวไม่ ขณะเดียวกันเสือบัวก็ทำอะไรสองพี่น้องไม่ได้เช่นกัน ต่างคนต่างก็กอดปล้ำกัน มาตอนหลังไม่ได้อาวุธแล้ว ต่างคนใช้มือเปล่าเข้าใส่กัน ปล้ำกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่นาน โดยเฉพาะทิดหนอมกับทิดเนียมสองพี่น้อง ทำอย่างไรก็สู้กับเสือบัวไม่ได้ สองพี่น้องก็เหนื่อยถึงขนาดผลัดกันเข้าออก จนเสือบัวหมดแรง สองพี่น้องก็ช่วยกันจับมือ เอาเชือกควายที่ขาดติดอยู่กับต้นไม้มาผูกมือของเสือบัวเอาไว้ แล้วน้องชายก็เอามีดไปตัดไม้รวกมาเสี้ยมให้แหลม จากนั้นก็ตอกเข้าไปในทวารของเสือบัว จนไม้รวกขนาดประมาณหนึ่งศอกจมมิด ทำเอาเสือบัวถึงกับร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวด ฟังดูเหมือนกับเสียงควายถูกตีหัวอย่างนั้น แล้วสองพี่น้องจึงช่วยกันจับเสือบัว ทิ้งลงเหวลึกตายอย่างน่าอนาถ พอเสือบัวตายแล้ว ชาวบ้านต่างก็อนุโมทนา เพราะว่าไม่ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงอีกต่อไปแล้ว จะไปไหนมาไหนก็ไปได้อย่างสบาย ชาวบ้านก็อยู่อย่างเป็นสุข กรรมดีถ้ากระทำก็ย่อมได้รับการสรรเสริญยกย่อง เชิดชูเกียรติ ทำนองเดียวกัน ถ้าใครทำแต่ความชั่วเอาไว้ เขาย่อมได้รับแต่เสียงสาปแช่งกลด่าอยู่เบื้องหลัง แม้จะละสังขารนี้ไปแล้วก็ตาม ดังเรื่องราวของเสือบัวผู้โด่งดังผู้นี้เป็นอาทิ และเพราะว่าตลอดชาติที่เขามาเกิดเป็นมนุษย์นั้น ประกอบแต่กรรมชั่วเป็นอาจิน แม้เมื่อเขาตายไปแล้ว จึงยังต้องไปชดใช้กรรมอยู่อีกระยะหนึ่ง นั่นคือ ไม่มีกรรมดีพอที่จะส่งให้ไปผุดไปเกิดนั่นเอง จึงต้องเที่ยวเร่ร่อนขอส่วนบุญส่วนกุศล จนชาวบ้านต่างกลัวผีเสือบัวกันจนหัวหด ถึงกับต้องสร้างศาลเพียงตาให้เป็นที่สิงสถิตที่หน้าผาตามความเชื่อมาตั้งแต่เดิมนั่นเอง ชาวบ้านจึงเรียกภูเขาลูกนี้ว่า เขาเหวตะบัว มาจนกระทั่งทุกวันนี้ เหวตะบัวอยู่ห่างจากถนนสายด่านขุนทด ลำนารายประมาณหนึ่งกิโลเมตร สถานที่แห่งนี้อยู่ระหว่างเขตแดนติดต่อของสามจังหวัด คือนครราชสีมา ลพบุรี และสระบุรี ก่อนจากกัน อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ